แล้วผมก็ตั้งคำถามว่าใครชงกาแฟแก้วนี้แล้วถ้ามันมีใครมาบอกว่าคงจะเป็นแมวมั้งที่ชงกาแฟเราจะว่ายังไง แมวมันอยู่ใกล้กาแฟมันคงชงกาแฟไว้แหละเราจะว่าไงถ้าผมบอกแบบนี้แน่นอนไปถามใครก็ได้เขาจะว่าบ้าหรือเปล่า คนในบ้านเราอะที่ไม่ใช่มุสลิมอะ ถ้าเราไปถามเขาว่าใครเป็นผู้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเขาจะตอบว่าอะไรเขาจะตอบว่าอะไรเราคาดหวังว่าคำตอบที่จะได้รับคืออะไร นี่ผมโพสต์หน้าเฟซไป2โพสต์3โพสต์อยู่ธรรมชาติสร้างธรรมชาตินะอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งธรรมชาติอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะตอบว่ามันด้วยความบังเอิญแสดงว่ามี2กลุ่มเลยนะ2คำตอบไม่รู้จะหนักไปทางไหนแหละจะหนักไปทางธรรมชาติหรือจะหนักไปโดยบังเอิญแต่น่าจะหนักไปทางธรรมชาติมั้งถ้าไปถามนะว่าชั้นฟ้าและแผ่นดินนี่มันจักรวาลดาวไม่รู้กี่แสนล้านดวงล่องลอยอยู่ในจักรวาลอันยิ่งใหญ่เนี่ยมันมีมาได้อย่างไรก็น่าจะให้น้ำหนักไปได้ว่าเขาจะตอบว่าธรรมชาติสร้างมาธรรมชาติสร้างมาธรรมชาติสร้างมาโดยเขาพูดว่าธรรมชาติสร้างมาเนี่ยโดยที่ตัวเขาเองอาจจะไม่รู้ตัวเองเลยว่าคือเขาก๊อปปี้กันมาเขาก๊อปคำพูดกันมาเขาตามกันมาได้ยินคำว่าธรรมชาติสร้างธรรมชาติรุ่นลูกรุ่นหลานก็ก๊อปปี้กันมาพูดตามกันมาธรรมชาติสร้างธรรมชาติสร้างธรรมชาติสร้างนะโดยที่ไม่ได้คิดว่าธรรมชาติที่ว่านี่คืออะไรคืออะไรผมก็เลยยกตัวอย่างง่ายๆตลกตลกนิดนึง นะสมมุติว่ามันมีกาแฟอยู่แก้วนึงวางอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ที่ไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครเข้าไปแล้วไม่มีใครแต่มันมีกาแฟอยู่แก้วนึงควันขึ้นเลยร้อนเลยเพิ่งชงแล้วเหมือนมันก็มีแมวอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นแมว เดินไปเดินมาแล้วผมก็ตั้งคำถามว่าใครชงกาแฟแก้วนี้แล้วถ้ามันมีใครมาบอกว่าคงจะเป็นแมวมั้งที่ชงกาแฟเราจะว่ายังไง แมวมันอยู่ใกล้กาแฟมันคงชงกาแฟไว้แหละ เราจะว่าไงถ้าผมบอกแบบนี้แน่นอนไปถามใครก็ได้เขาจะว่าบ้าหรือเปล่าไร้สาระ ตัวอย่างมันชัดเราจะถามกลับไร้สาระได้ไงแมวมีชีวิตทำไมจะชงกาแฟไม่ได้แมวมันมีชีวิตนะมันไม่ได้เป็นแมวตายมันเดินอยู่มันมีชีวิตทำไมมันจะชงกาแฟไม่ได้ ไปถามกันเขาจะตอบถูกเฮ้ยแมวนะก็แมวดิมีชีวิตแล้วทำไมมันชงกาแฟไม่ได้มันจะชงได้ไงมันไม่มีความรู้มันเป็นสัตว์มันมีชีวิตก็ไม่ใช่ประเด็นมีไม่พอมีชีวิตแต่ยังไม่พอที่จะชงกาแฟได้มันจะต้องมีอะไรด้วยความรู้ ความรู้ มีชีวิตไม่พอต้องมีความรู้นี่เวลาตอบตัวอย่างแมวนี่ตอบถูกนะตอบถูกยกไปให้ใครฟังก็ได้ตอบถูกทีนี้เราถามว่าเนี่ยธรรมยกตัวอย่างแมวเวลาเขายกตัวอย่างธรรมชาติมาเรายกตัวอย่างแมวสวนเลยทีนี้ถ้าเขาบอกว่าธรรมชาติสร้างก็เอาตัวอย่างกาแฟนี่ไปกันแล้วกันจะได้ตื่นกินจะได้ตื่นหน่อยกินกาแฟ นะเวลายกตัวอย่างกาแฟนี่ไปตื่นเลย อะไรวะธรรมชาติคืออะไรวะธรรมชาติสร้างจักรวาลอะไรธรรมชาติมีชีวิตหรือเปล่า เวลาเหมือนถูกปลุกอ่ะคือพูดก๊อปปี้ตามกันมาพูดตามกันมาตามกันมาธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติแต่ตอนนี้มันฉลาดมันเสกสรรปั้นแต่งคำศัพท์คำหนึ่งให้มนุษย์ไปเกาะให้มนุษย์ไปเกาะอยู่กับคำนั้นเพื่อจะได้ลืมเลือน สิ่งที่แท้จริงคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าที่แท้จริง เพราะฉะนั้นธรรมชาติที่ว่านี่คืออะไรมีชีวิตไหมถ้าไม่มีชีวิตเลิกพูดตั้งแต่ต้นขนาดแมวเป็นๆที่ยังไม่เชื่อว่าชงกาแฟได้เลยเพราะไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถและนับภาษาอะไรจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ดาวไม่รู้กี่แสนล้านดวงเทียบกับกาแฟแก้วเดียวจะเทียบกันได้ไงกาแฟแก้วเดียวนี่แค่นี้นิดเดียวกาแฟน้ำตาลน้ำร้อนแค่นั้น3ส่วนเองแก้วเอามาคนคนส่วนประกอบแค่เล็กน้อยแล้วเทียบกับจักรวาลดาวไม่รู้กี่แสนแล้วมันจะเทียบกันได้ยังไงมันเทียบกันไม่ได้เลยแม้แต่น้อยสติปัญญาไปไหนหมดแล้ว แล้วพูดไปได้ไงว่าธรรมชาติสร้างแล้วก็ไม่รู้ว่าธรรมชาติที่ว่านี่คืออะไรหลอกตัวเองหรือเปล่าปลอบใจตัวเองหรือเปล่า